ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่น้อยต่ออีกได้อพี่น้องเด้อ ครับมือขึ้นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองสองสี่ หนึ่งศูนย์ห้า ครับเลขล่างก็ออก สี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่น้อยพี่น้องเอ้ยออก ห้าศูนย์ นี่นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งรูดห้ากับหก กับมาหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่งสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์ พี่น้อง เปิดไปเน้นห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าออกห้าศูนย์ศูนย์ห้า เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาไปได้เบิ่งได้ติดตามกันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับกับลาวพัฒนาแม่น้อยเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาแม่น้อย ครับบนล่างวิ่งรูด สี่กับห้านะครับ สี่ห้าหก หนึ่งสองสามนะครับ ครับ จับคู่พี่น้อง สี่หนึ่งไม่ละสี่หนึ่งพี่น้อง สี่สอง สี่สามนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่สอง สี่สามนะครับ ครับเพิ่นว่าหลักหกมากระจับบ่ได้พี่น้องเด้อหลักหก ครับหกหนึ่งหกสองหกสามเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลพี่น้อง สี่สี่ ห้าห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ นะครับ ครับวันพุธที่สามธันวาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะชุดวิ่นชุดเต็มเพิ่นกับสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม ครับสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ครับกันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าเนาะพี่น้อง เอาหลักหกกระจับเอาพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม